สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการโอเล่98 ฟุตบอลอัปเดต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  รายการที่จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใครนั่นนะ Oh yeah.
ปลดแล้วโอเล่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันปลดโอเล่กุนนาโซชาพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากแพ้ต่อวัตฟอร์ดทีมหนีตกชั้นไปด้วยสกอร์ 4-1 โซชาเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 3 ปีกับสโมสรไปเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นเขาพาทีมโชว์ผลงานอันย่ำแย่ แย่มากขึ้นเรื่อยๆ แพ้ 5 นัดจาก 7 นัดในพรีเมียร์ลีก มีแต้มตามหลังจ่าฝูงเชลซีห่างถึง 12 คะแนน โดยผลงานล่าสุดอันน่าอับอาย ไล่ตั้งแต่แพ้เละเทะให้กับลิเวอร์พูล 5-0 แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 และล่าสุด แพ้ต่อทีมหนีตกชั้นอย่างวัตฟอร์ด 4-1 จากความปราชัยย่อยยับนี้ทำให้บอร์ดบริหารปีศาจแดงต้องเรียกประชุมฉุกเฉินในทันที เพื่อตัดสินอนาคตของโอเล่กุนนาสโลชา หลังจากมีการหารืออย่างเคร่งเครียดกันกว่า 5 ชั่วโมง ในที่สุด ที่ประชุมมีมติให้ปลดโอเล่พ้นจากตำแหน่ง โดยให้ไมเคิลคาริกทำหน้าที่คุมทีมขัดตาทัพไปก่อน ทั้งนี้โซชาถูกดึงเข้ามาคุมทีมแบบชั่วคราวหลังโจเซ่มูรินโญ่ถูกปลดพ้นจากตำแหน่งเมื่อธันวาคมปี 2018 ก่อนจะโชว์อิมแพคพลิกฟอร์มพาทีมที่กำลังย่ำแย่กลับมาแข็งแกร่ง รวมถึงชัยชนะที่มีเหนือปารีสแซงต์แชร์กแมง 3-1 ในแชมเปี้ยนลีก ผลงานโดดเด่นต่อเนื่องจนสโมสรต้องยื่นสัญญาทำทีมถาวรให้ในเดือนมีนาคมปี 2019 แม้ในปีดังกล่าวโซชาจะพาทีมจบท็อปโฟร์ไม่ได้ แต่สามารถพาทีมจบในอันดับที่ 3 และ 2 ได้ใน 2 ซีซั่นเต็มๆที่เขาได้ทำงาน อย่างไรก็ตามโซชาไม่อาจนำทีมปีศาจแดงก้าวขึ้นไปคว้าเกียรติยศได้เลย ตลอดเส้นทางคุมทีมของเขา เมื่อปราชัยต่อบียาเรอัลในนัดชิงยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าหากสโมสรสั่งปลดกุนซือสายเลือดนอร์เวย์ออกจากตำแหน่งในช่วงนี้สโมสรจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากถึง 8.3 ล้านปอนด์หรือราวๆ 380 ล้านบาท นอกจากนี้หากต้องการที่จะโละเหล่าบรรดาทีมงานของโซชาออกจากตำแหน่งทุกคนสโมสรจะต้องเสียเงินมากถึง 10 ล้านปอนด์หรือราวๆ 450 ล้านบาทเพื่อจ่ายให้กับเหล่าทีมงานทุกคนตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงปี 2019 สโมสรสั่งปลดโจเซ่ มูรินโญ่ออกจากตำแหน่งกุนซือก็เสียให้กุนซือสัญชาติโปรตุเกสรายนี้ไปแล้วมากถึง 15 ล้านปอนด์หรือราว 680 ล้านบาท และเมื่อบวกกับทีมงานของมูรินโญ่ทั้งหมดแล้วสโมสรสูญเงินไปทั้งหมดถึง 20 ล้านปอนด์หรือราวๆ 912 ล้านบาท จบการรายงาน